คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยที่มีบรรยากาศดีค่ะวิวสวยค่ะเป็นวิวบรรยากาศท้องทุ่งนาเลยนะคะลมพัดเย็นตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะเป็นที่ดินแปลงสวยที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะค่ะคลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยที่มีบรรยากาศดีค่ะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะวิวสวยค่ะเป็นวิวบรรยากาศท้องทุ่งนาเลยนะคะลมพัดเย็นตลอดทั้งวันเลยนะคะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะถนนคอนกรีตก็จะมีความกว้างด้านหน้าแปลงนะคะอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะคะสำหรับถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะมี2ช่องการจราจรรถยนต์สามารถที่จะวิ่งสวนทางเข้าออกได้ด้วยนะคะที่ดินของเราก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะคะมีหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตถึง100 เมตรเลยนะคะเป็นที่นาที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนนก็ประมาณ1 เมตรนะคะมีความลึกจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงทางทิศตะวันตกก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ90 เมตรนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะเนื้อที่2 ไร่ 2 งานกับ22 ตารางวานะคะเจ้าของขายยกแปลงในราคา 800,000 บาทเท่านั้นเองนะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะและค่าใช้จ่ายในวันโอนก็คนละครึ่งกับ ผู้ขายนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะก็จะอยู่ ระหว่างหมู่บ้านนะคะ ก็จะติดกับถนนคอนกรีตที่เป็นถนนระหว่างหมู่บ้านนะคะทางไปทางด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นไปได้อีกหลายๆหมู่บ้านนะคะ บ้านทวกบ้านกรูดบ้านหนองกราดนะคะ และไปทะลุยังถนนเพชรมาตุคาได้ค่ะ ไปยังถนนเพชรมาตุคาได้นะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปอีกหลายๆหมู่บ้าน และไปยังถนนเพชรมาตุคาได้ค่ะ ห่างจากถนนเพชรมาตุคามาก็เพียง 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และด้านทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่ไปยังที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นบ้านส้มบ้านขามนะคะ ที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างกลางของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้าน ข้างๆของแปลงที่ดินนะคะ ตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินประมาณ 50 เมตร ก็จะมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวนอยู่นะคะทำเลี้ยงปลาค่ะทำสวนผลไม้ปลูกผักพืชผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นได้จากภาพมุมสูงนะคะ เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างบ้านสวนได้นะคะ เพราะบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ก็จะมีรถวิ่งเข้าออกแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 22 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ลักษณะของดินก็จะเป็นดินเหนียวเหนียวนะคะ เป็นดินดีค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะก็สามารถทำนาได้ก็ประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะคะสำหรับ บริเวณข้างเคียงเรานะคะ ก็ทำนาอยู่นะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาเขียวชอุ่มแบบนี้เลยนะคะ ดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ก็จะอยู่ห่างจากเราไป 260 กิโลเมตรนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 162 เมตรนะคะ เป็นที่นาที่ดินดีค่ะ เป็นดินดีนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกพืชผักผลไม้ และจะมาทำการเกษตรทำนาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะมาสร้างบ้านสวนขุดสระ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้เลี้ยงปลาได้นะคะ ดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ ที่สนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียด หรือ จะ เดินทางมาดูที่ดินได้ตามพิกัดที่เราให้ไว้ใต้คลิปได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 22 ตารางวานะคะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคา 800,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ เพราะจับต้องได้ค่ะ และเป็นที่ดินที่มีความสวยนะคะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตและหน้ากว้างติดกับถนนคอนกรีตถึง 100 เมตรเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินได้ค่ะ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้ที่ไลน์แอดของเรานะคะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ